นายกเนี่ยนะครับ เอาคนนอกเข้ามาและโดยการสร้างสภาภาวะแวดล้อม องค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ยนะครับ ที่มีการอธิบายว่า ไว้เปิดช่องสำหรับวิกฤตนั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมันวิกฤตตั้งแต่ ตั้งแต่การเริ่มต้นการใช้รัฐธรรมนูญแล้ว มันปิดประตูตายสำหรับคนที่มาจากการเลือกตั้ง และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มันเป็นกับดักของประเทศไทย ที่ไม่มีวันจะหลุดพ้นจากความเดือดร้อนอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การเขียนรัฐธรรมนูญที่ดีนั้น ไม่ใช่ไม่เคยทำ ก็ทำมาแล้วในการเขียนรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ และผมก็เชื่อว่านะครับ การเขียนรัฐธรรมนูญที่คนปรบมือกับคนกลด่านั้น ก็มีบทเรียนกันมาแล้วทั้งคู่ การอธิบายนี่นะครับ ในวันที่กระแสเรื่องประชาธิปไตยสูง กับการเขียนรัฐธรรมนูญ ในวันที่ตัวเองเนี่ยนะครับ คิดอ่านอย่างไรไม่ทราบเนี่ย ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับการให้เหตุผลในเรื่องเดียวกัน ก็มีความแตกต่างกันโดยคนคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครเคยพูดอะไรกันเอาไว้ ก็ขอว่า ให้มีความรู้สึกว่า ทำไมมนุษย์มันจึงเปลี่ยนแปลงคำพูดได้ถึงเพียงนี้ ดังเช่นที่ผมเคยบอกเนี่ยนะครับว่า คนที่ต่อสู้ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหกหก ตุลา หนึ่งเก้า พฤษภา สามห้า จนกระทั่งเนี่ยนะครับ เหตุการณ์หลังจากนั้นมา ตัวจะไปเปลี่ยนอุดมการณ์แนวทางอย่างไรก็ได้ แต่คนที่ไม่มีโอกาสจะได้เปลี่ยนเลย นั่นคือคนที่ตาย ดังนั้นเนี่ยนะครับ การต่อสู้ของประชาชน นะครับสิ่งที่ แต่ละฝ่ายที่ยังมีชีวิตนั้น ที่เราจะต้องรักษาไว้คือเจตนารมณ์ ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ที่เราเรียกร้องกันมายาวนาน การเรียกร้องนายกที่มาจากการเลือกตั้ง เรียกร้องกันมายาวแลกกับความสูญเสีย ต่างกรรมต่างวาระกันหลายครั้ง วันหนึ่งเนี่ยครับประเทศไทยเหมือนกับหลงลืมอะไรกันไม่ทราบ เกิดอัลไซเมอร์มาพร้อมๆกันเนี่ย นะครับกำลังจะถอยย้อนกลับเข้าไปอีก ทั้งที่ว่า เราเคยมีเหตุเพราะ นายกไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลากหลายเรื่องราวประวัติศาสตร์จะเป็นตัวอธิบาย องค์กรต่างๆที่ตั้งมานอกเหนือเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์ แต่ว่าเจตนาเนี่ยนะครับไม่ได้แตกต่าง ความคิดความอ่าน นะครับแต่ละฝ่ายก็รู้เท่าทัน และเห็นเจตนากันทั้งสิ้น เพียงแต่ว่านะครับ การขณะที่มีความคิดอันนั้น โดยที่ไม่ได้มองไปถึง ปัญหาของประเทศในวันข้างหน้า เมื่อวันหนึ่งประเทศนะครับเกิดปัญหา คนที่ไปเขียนกติกาที่สร้างปัญหานั้น จะรับผิดชอบอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขั้นตอนเนี่ยนะครับที่มีการนัดแนะ นะครับว่า ในแม่น้ำห้าสายเนี่ยนะครับจะไป ฟังหรือการไปปรับเปลี่ยนแก้ไขอย่างไรกันนั้น ก็ว่ากันเถอะครับ แต่ผมเองก็ยังเห็นว่าการทำประชามติ เป็นเรื่องที่มีความจำเป็น และเห็นด้วยกับแนวของรองวิษณุ ให้ถามเป็นรายประเด็น เรื่องที่มานายกที่มาสส ที่มาสว หรือว่าองค์กรอื่นใดเนี่ยนะครับนอกเหนือ นะครับรัฐธรรมนูญตามปกติ หรือแม้กระทั่งการดำรงไว้ซึ่งรัฐาธิปัตย์ต่ออีกห้าปี หรือสภาเนี่ยนะครับขับเคลื่อนการปฏิรูปคณะกรรมการยุทธศาสตร์ สมัชชาคุณธรรม นะครับคุณสมบัติ ของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสสสว นะครับองค์กรอิสระทั้งหลายการแสดงบัญชีทรัพย์สิน ผมว่าถามประชาชนเลยครับ ถ้าประชาชนเนี่ยนะครับเขาเห็นด้วยอย่างไร พวกผมไม่ขัดข้อง แม้ว่าจะแตกต่าง จากความคิดของผม แล้วถามว่าเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการจะรับฟังประชาชนอย่างแท้จริง การทำประชามตินะครับไม่ใช่ถามว่ารับหรือไม่รับ ไม่รับเนี่ยครับก็โละแล้วก็ตั้งใหม่ แต่ว่าถึงไหนเนี่ยครับเมื่อไปแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราว เพื่อให้เกิดการทำประชามติได้ ควรจะแก้ไขให้เกิดทางเลือกกับประชาชน ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าไม่รับรัฐธรรมนูญปีห้าแปด ก็ให้นำรัฐธรรมนูญปีสี่สิบมาปรับปรุงเล็กน้อยเนี่ยนะครับ ดังเงื่อนไขเรื่องการกระบวนการตรวจสอบทั้งหลายให้ทำได้ง่ายขึ้นนั้น ถ้าประกาศกันอย่างนี้ ผมเชื่อว่านี่จะเป็นการทำประชามติที่งดงามที่สุด หรือกระทั่งว่าการตั้งคำถามรายประเด็น และก็ปล่อยเนี่ยนะครับให้ประชาชน ที่มีความคิดเห็นด้วยสนับสนุน นะครับในแต่ละประเด็น ได้มีการรณรงค์แสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง เราจะได้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับฉบับที่ดีที่สุดฉบับหนึ่ง แต่บรรยากาศนี้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าเดินไปไม่ถึง แต่ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าทุกคน ต่างบอกว่าตัวเองทำเพื่อประชาชน ตัวเองเนี่ยนะครับทำเพื่อ เป็นการสร้างประชาธิปไตย นี่จะเป็นประชาธิปไตยที่ดีที่สุดของประเทศไทย ก็ถามผู้บริโภค นั่นคือประชาชน ถ้าประชาชนเขาตัดสินใจอย่างไร นะครับเราน้อมยอมรับซึ่งกันและกัน ประเทศไทยก็จะได้เดินหน้ากันเสียที แล้วทำสัตยาบันกันอย่างชัดนะครับว่า ต่อไปนี้เนี่ยนะครับหลังจากกติกาที่ผ่านตามข้อตกลงแล้ว ประชาชนเขาตัดสินอย่างไร แต่ละฝ่ายก็ต้องยอมรับ คนที่ไม่ปฏิบัตินั้น จะต้องได้รับการลงโทษจากประชาชนกันอย่างไร ถ้าเอากันแบบนี้ครับ นี่จะเป็นทางออกของประเทศไทย แต่ว่านี่นะครับถ้าเดินไปแบบรัฐธรรมนูญที่เขียนกันมาทั้งแท่งนะครับ ซึ่งความจริงผมเองก็ต้องการพิสูจน์ให้ใช้ ทั้งที่ใจเนี่ยนะครับ ลึกๆเนี่ยนะครับผมว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ใช้ แต่ใช้ผมก็ไม่ลงเลือกตั้งก็เท่านั้นไม่มีอะไรมากมาย แต่จะได้เห็นปัญหาของชาติ อันเป็นอานิสงส์เนี่ยนะครับเป็นผลพวง จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างเหลือเชื่อ และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ คนที่เป็นคณะกรรมาธิการยกร่าง นะครับซึ่งก็ควรจะรักษาชีวิต นะครับเห็นผลนะครับจากการกระทำของตัวเองว่า ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับประเทศเกิดผลดี หรือว่าเกิดผลร้าย นะครับเกิดปัญหาหรือว่าไปแก้ไขปัญหา นะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ในคณะกรรมาธิการยกร่างหลายคน ก็เห็นสภาพการปัญหา และแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือว่า ปลายทางเนี่ยนะครับผู้มีอำนาจสูงสุดนั้น จะตัดสินใจอย่างไร นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดครับ ประเทศไทยเราผ่านวิกฤตกันมาเป็นจำนวนมาก สำคัญที่สุดก็คือว่า ความชอบธรรมเท่านั้นแหละครับที่จะอยู่ได้ และเป็นความชอบธรรมที่แท้จริง ไม่ใช่ความชอบธรรมจากการเสกสรรปั้นแต่ง เห็นได้ชัดกรณีตั้งครอบครัวเนี่ยนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญสปชสนช มีอำนาจ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ต้องนะครับก็ต้องเลิก เรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับ ถ้ามันไม่ถูกต้อง มันไม่เป็นธรรม มันขัดต่อหลักความยุติธรรมหลักการประชาธิปไตยทั้งปวง ไม่มีวันจะเดินหน้ากันไปได้ ผมเรียนประการสุดท้ายกับท่านทั้งหลายนะครับ โทรทัศน์ช่องนี้จะจอดำวันไหน นะครับก็สุดแท้แต่ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้น เราจะต้องรักษาไว้ ซึ่งจุดยืนที่ถูกต้อง และดีงาม และที่สำคัญที่สุดนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เราเองก็ต้องการรักษาบรรยากาศของบ้านเมือง ให้พี่น้องประชาชน ได้ใช้ความอดทนอดกลั้น แต่ว่า ผมเองก็ประกาศชัดเจนในฐานะหัวแถวของฝ่ายนี้ว่า เราต้องไม่ทรยศต่อประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะครับการทำหน้าที่ ก็จะทำหน้าที่ต่อไปไม่ว่าณจุดใดก็ตาม ทั้งหมดนั้นยังมีเวลาที่แต่ละฝ่าย จะได้คิดจะได้ใคร่ครวญ ว่าจะต้องการเนี่ยนะครับ ให้ประเทศไทย เราอยู่เนี่ยนะครับ บนสภาพการอย่างไรในวันที่ยากลำบากและแร้นแค้นอันนี้ นะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้น เหตุการณ์ต่างๆสามารถสร้างได้ แต่เนี่ยนะครับ สุดท้ายประชาชนจะจับได้ลายทัน นะครับจะต้องยืนยันด้วยความจริง ความจริงเนี่ยนะครับเป็นสิ่งไม่ตาย และ นะครับจะอยู่ตลอดไปกับประเทศไทย สุดท้ายเนี่ยนะครับ เชิญชวนพี่น้อง นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดกันเอาไว้ก็ร่วมเป็นสมัครเป็นสมาชิก ข่าวบนมือถือนิว นะครับสัปดาห์ละเก้าบาทถ้าพี่น้องไม่เดือดร้อนนะครับสมัครเผื่อไว้เถอะครับ แต่เดือดร้อนไม่ต้อง นะครับผมเองก็จัดรายการเสร็จก็เดินทางไปศาลนะครับพบกับรายการมองไกลต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ